คนเรานะคะต้องทานอาหารทุกวันค่ะ เพื่อให้ได้สองส่วนจากอาหารนั้นหนึ่งก็คือเราจะได้พลังงานจากอาหารค่ะ และสองคือเราจะได้สารอาหารจากอาหารที่เราทาน ในเรื่องของพลังงานจากอาหารอันนั้นเราไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยในยุคปัจจุบันเรามักจะได้เกินค่ะ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีไขมันเกิน เราอ้วนกว่าที่เราควรจะเป็น แล้วสารอาหารค่ะจะเป็นตัวที่เรามักจะขาด แต่เราควรจะทานสารอาหารอย่างไรเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ การที่วันนี้เราเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ นั่นเป็นหลักฐานที่แสดงว่าเราเนี่ยอาจจะได้รับสารอาหารที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็ซ่อมแซม เป็นอาหารของระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยได้ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี นี่ขอแนะนำสารอาหารในรูปแบบเจลค่ะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและนำไปใช้ได้ในทันที HRT และอูมิ HRT ช่วยบำรุงฟื้นฟูดูแลหัวใจให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น รักษาสมดุลของไขมันและก็ความดัน อูมิช่วยฟื้นฟูไต ฟื้นฟูเซลล์ ควบคุมเบาหวาน เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น แล้วเราควรทานปริมาณเท่าไหร่ดี ถ้าตอนนี้นะคะคุณเป็นโรคความดันสูงค่ะ หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่สุด แล้วก็มีกรรมพันธุ์ที่ที่บ้านเป็นโรคหัวใจ หรือเครียดทำงานเยอะนะคะ แล้วเริ่มอยากที่จะกลับมาดูแลหัวใจ แนะนำให้ทาน HRT วันละหนึ่งซองค่ะ เพื่อช่วยควบคุมระดับของความดันให้กลับมาเป็นปกติ ช่วยให้หลอดเลือดของเราได้มีความยืดหยุ่นขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น ช่วยฟื้นฟูดูแลหัวใจ แต่สำหรับใครที่เป็นโรคหัวใจแล้วนะคะ หัวใจโต หัวใจเต้นผิดจังหวะ ลิ้นหัวใจรั่ว หรือเป็นโรคไต โรคเบาหวาน ซึ่งสองโรคนี้นะคะ กระทบต่อการทำงานของหัวใจ นี่แนะนำทาน HRT วันละหนึ่งซอง ควบคู่กับอูมิวันละหนึ่งซองค่ะ แต่ถ้าหากใครที่เป็นโรคหัวใจที่มีอาการเยอะแล้วนะคะ หรือว่ามีความเรื้อรังเกิดขึ้น เช่น คุณเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบเป็นแล้วเป็นอีก หรือมีภาวะหลอดเลือดตีบ สโตรก มีภาวะน้ำท่วมปอด ต้องทำบอลลูน ต้องทำบายพาส นี่แนะนำให้ทาน HRT วันละสองซอง ควบคู่กับอูมิวันละหนึ่งซองค่ะ และนอกจากการที่เราทานสารอาหารเสริมที่เข้าไปดูแลหัวใจของเราโดยตรงแล้วนะคะ อย่าลืมอาหารมื้อหลักค่ะ ที่จะต้องมีประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นโทษต่อร่างกาย